eGFR ต่ำกว่า 60% แนะนำนะคะ มีไว้สักหนึ่งเล่มนะคะ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ <laughs> รายการของปูนี้นะคะก็จะปีคู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ คู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้น มันคืออะไรนะคะ ขออนุญาตเนาะ มันคืออะไร นี่เลยนะคะ เบื้องต้น เป็นคู่มือ ในนี้นะคะ มีความรู้เกี่ยวกับโรคไตนะคะ เป็นความรู้ที่ ปูทำมาให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ในนี้มี1ความรู้เกี่ยวกับโรคไตสั้นๆง่ายๆนะคะ ผลเลือดโรคไตนะคะ โรคไตมี5ระยะดูจาก eGFR นะคะ ในเนี้ยมีหมดนะคะ แล้วก็พวก ผักผลไม้อะไรกินได้กินไม่ได้นี่ยกตัวอย่างเนาะ นี่ นี่อะค่ะ อันไหนกินได้กินไม่ได้มีหมด แล้วก็เป็นตัวอักษรโตๆนะคะ ตัวหนังสือตัวโตๆเป็นภาพสีนะคะ ที่ทำมาภาพสีเพราะว่า ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องไตเสื่อมส่วนใหญ่มากกว่า 50% จะมีอายุมากกว่า 50 ปีนะคะ แล้วก็เริ่มจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็น อาจจะมองไม่ค่อยชัดหรือไม่สะดวกอ่านตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ทำมาเพื่อ ท่านเลยนะคะ แล้วก็คือมันอ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ในนี้มีตัวอย่างเมนูนะคะ มีเมนูอาหารคาวทั้งหมด 25 เมนูนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถกินขนมหวานได้นะคะ ในนี้จะมีแนะนำไว้ 15 เมนูขนมหวานนะคะ 25 เมนูอาหารคาว ในส่วนของอาหารคาวนะคะ ก็จะมีส่วนผสมและวิธีการทำ นะคะ บอกแคลอรี่ให้หมด คือละเอียดนะคะ <coughs> ท่านใดไม่สะดวก ที่จะย้อนดูคลิปวิดีโอของปูที่มีเยอะแยะนะคะ ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้นะคะ ปูก็แนะนำนะคะ แนะนำคู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นเล่มนี้นะคะ คู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ เหมาะกับใครก็เหมาะกับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังปูนะคะ เหมาะกับทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่า มันหนึ่งมันเป็นความรู้ที่ถ้าเรารู้แล้วนะคะ เราสามารถเลือกอาหารนะคะ จากตอนนี้เราไตปกติดีนะคะ เราไตปกติดี แต่ถ้าเรายัง มีการกินเหมือนเดิม กินฟาสต์ฟู้ด กินอาหารหวานอาหารมันอาหารทอดแบบนี้เราไม่พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เมื่อตอนที่เราอายุ 50-60 เราอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องเบาหวาน ความดันสูงไขมันสูงโรคเกาต์โรค SLE โรคต่างๆ มันจะมารุมเร้าที่เรานะคะ ซึ่ง เมื่อเราเป็นแล้วมัน เป็นแล้วมันก็ ยากที่จะฟื้นฟูดูแลนะคะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามาดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็นี้นะคะมันเป็นความรู้มันเป็นความรู้ถ่ายรูปผลเลือดแล้วก็ปูเดี๋ยวปูช่วย consult ให้นะคะถ้า อันไหนกินได้กินไม่ได้นอกเหนือที่มันไม่มีในนี้นะคะปูก็จะสามารถตอบคำถาม